มีเลข 05 หรือ 50 นะอยู่ในทะเบียนรถอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะ ต้องระวังการกระทบกระทั่งกับญาติผู้ใหญ่กระทบกระทั่งกับลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีอายุหรือมีอำนาจเหนือเราดังนั้นเลข 05 หรือ 50 เนี่ยมันเป็นเลขที่ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความหยิ่งทะนงแล้วก็มั่นใจตัวเองแบบสุดโต่งจนบางครั้งเนี่ยหลายต่อหลายคนเนี่ยจะมาบอกเราว่า เหมือนเราจะเป็นคนที่มั่นใจเกินไปหรือพูดง่ายๆแบบบ้านๆคือเราหลงตัวเองเกินไปหรือเปล่าต้องระวังอนุภาพของเลข 05 หรือ 50 มันทำให้เกิดการเพ่งเล็งหรือความไม่รักไม่เมตตาจากคนที่เขามีอำนาจเหนือเราได้ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานในสายของการเป็น นักบวชนักบุญสายศาสนานะเราจะไปเจอปัญหาพวกนี้เยอะแต่ถ้าใครที่ใช้ชีวิตตามปกติแล้วอยากมีเลขที่ดีที่สุดนะปรึกษาอาจารย์ได้ใช้วันเกิดใช้อาชีพ